สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวบานยกกันนะคะ บานยกเป็นบานที่บ้านเราไม่ค่อยมีนะคะ หน้าต่างบานยก อ่าไซส์ขนาดนี้นะคะ ใช้สะดวกนะคะ ใช้ระบายอากาศติดในห้องนอนห้องน้ำก็ได้ค่ะอ่าเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าจะเป็นหน้าต่างที่เปิดได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเปิดในลักษณะยกขึ้นนะคะ จุดล็อกก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ซึ่งสะดวกนะคะ อันนี้ก็บานยกก็ เป็นคล้ายๆลักษณะบานเปิดไอ้บานเลื่อนอีกแบบหนึ่งนะคะ บานยกเป็นบานเลื่อนอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เลื่อนขึ้น อืม นะคะ โอเค ล็อกแล้วนะคะ ทำสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะคะ